กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม ครับ สวัสดีครับผม เพื่อนๆครับผม สวัสดีครับผม เอฟ ซี ครับผม สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ได้ไต่ถามสอบถามเช่นเคยนั่นแหละฮะ ให้ผม ผมดูคลิปแล้ว ในการต่อ ปรีแอมป์ แล้วงงนะนะ ตัวนี้เป็น ปรีแอมป์ แยกซับอิสระนะครับผมที่เพื่อนๆได้เห็นนะฮะ สองตัวนะครับ เพื่อนๆครับผม ตัวนี้ ด้านหลังที่ผมเสียบนะฮะไม่ใช่ตัวเดียวนะบางท่านบางคนเอ๊ะตัวเดียวหรือเปล่านะ ตัวนี้ด้านหลัง ตัวนี้ด้านหน้านะฮะเพื่อนๆครับผม ผมก็จะมาอ่า บอกเพื่อนๆเช่นเคยครับผมนะ เพื่อนๆบางท่านบางคนยังสงสัย มันเยอะ นะ มันเยอะนะฮะ ที่ ได้สอบถามนะฮะมาก็ เยอะครับผมนะฮะ ผู้อาวุโสหรือวัยรุ่นก็ เข้าใจแล้ว ผมก็เคยไปต่อให้ให้เหมือนกันครับผมนะ ก็ในสไตล์วัยรุ่นเนี่ยฮะลูกศิษย์ผมนี่แหละฮะ งง แกบอกงงงงผมงงมากเลยอาจารย์ ผมจะต่อยังไงนะ มันก็เขียนคำว่า ด้านหลังก็เขียนว่า sub out ตัวนี้ก็เอาผมจะต่อยังไงอะไรประมาณนี้ฮะเพื่อนๆครับผมนะ มันก็จะเขียนคำว่า sub out นี่ครับผม นี่ ใกล้ๆ volume ของ sub ตัวนี้ชุด sub นะครับผม ที่เพื่อนๆได้ยินบุ้มบุ้มบุ้มเนี่ยนี่ ชุดนี้ชุด sub ตัวนี้ volume sub มันจะอยู่ด้านหลังนะฮะ sub out นะฮะของ ปรีแอมป์ ครับผมด้านหน้ามันจะเป็นชุด ปรับแต่งเสียงครับผม low sub mid low เสียงกลางเสียงแหลมนะครับผม low sub mid low แล้วก็ mid high นั่นแหละครับผม ถ้าปกติ ถ้าเราเล่นคอร์สธรรมดามันก็จะมี low mid high สาม band ครับผม แต่ตัวนี้มันก็เอาเพิ่ม sub เข้ามาที่ผมแนะนำเพราะอะไรครับผมมันมี sub ครับผม volume เพิ่ม sub บุ้มบุ้มบุ้มแล้วก็เพิ่ม mid นะฮะ ที่ไม่ให้เสียงกลางของเรามันแห้ง ให้เรามันติด low เข้ามานิดนึงนะฮะ เพื่อให้มีมิติ ของเสียงกลางครับผม นะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะ นะ แบบสไตล์ไม่ไม่เปิด sub ก็เพราะ นะที่เราไม่ต้องเล่นนี้ก็ได้ ไม่ต้องต่อ sub นี่ก็ได้ครับผมนะ ต่อแต่กลางแหลมคือ output มันจะมีบ่อยครับผม output คือ สังเกตง่ายๆ หกจุดสามห้า มิลตรงกลางเนี่ยฮะเพื่อนๆครับผม นี่ แต่เพื่อนๆต้องการเสียบ sub มันก็จะเขียนคำว่า sub out นี่ครับผมเสียบไปเลย นี่ เฮ้ยผมมีแท่นเดียวนี่ครับผม หนึ่งข้าง sub out แล้วก็เข้า power ของเรา หนึ่งข้าง ตัวนี้มันถึงกันแล้วนะครับผม power เนี่ยฮะนี่ครับผม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามชุดนี้มันเป็นของฝั่งฝั่งนี้ เป็นของฝั่งขวาเนี่ยนะ นี่ เราเสียบเลยรูไหนก็ได้สองรูเนี่ยฮะ ผม สุด แล้วก็กดตัวนี้ออก มันจะมีพันเลี้ยวครับผมนะ กดออกเลย พอเราจะใช้แบบสเตอร์ซ้ายขวาแยกกันอิสระ ฝั่งนี้เราก็ขับ sub นะเพื่อนๆครับผมบุ้มบุ้มบุ้มอย่างเดียว ตัวนี้นะ แล้วอีก ใน preamp ของเราที่เขียนคำว่า output ตรงกลางเลยครับผม หกจุดสามห้า มิลตรงกลางเนี่ยนี่ เสียบเลยรูใดรูหนึ่งครับผมเช่นกัน ตรงกลาง ไม่ต้องตกใจครับผม ไอตัวนี้ก็เสียบได้นี่เนี่ย ไอตัวนี้ก็เสียบได้ อาร์ ซี เอ เอ วี นี่ครับผมหนึ่งสอง สามเนี่ย มันจะมีสามชุดสามารถมันจะถึงกันแล้วครับผมนี่ สามชุดนี้มันจะถึงกันแล้ว นะฮะ เพื่อนๆครับผม สามชุดนี้มันจะถึงกันแล้วนี่นี่หนึ่งสองสามใช้อุปกรณ์ไหนก็ได้แต่ผมแนะนำให้ใช้ หกจุดสามห้า มิล แล้วก็มาเสียบเข้า power amp ของเราอีกข้างหนึ่งครับผมนี่ เสียบเลยนะเสียบแล้วครับผม ข้างนี้เป็นเสียงกลางแหลม ข้างนี้เป็นเสียงกลางแหลม ข้างนี้เป็นเสียง ซับ นะเพื่อนๆครับผมนี่ข้างนี้เป็นเสียงซับ เอฟ หกจุดสามห้า มิลฝั่งซ้ายฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอีก ถัดมาล่ะนี่ ฝั่งนี้เอาไว้ใส่กับมิกนะครับผมขยับมาอีกเนี่ย นี่ นี่ มิกเซอร์ก็เสียบเข้านี้ก็ได้ จากโทรศัพท์เราก็เสียบเข้านี้ได้ นะเพื่อนๆครับผมนี่ หกจุดสามห้า มิลทั้งหมดมันจะมีสามชุด นะครับผม preamp ฝั่งซ้ายสุดนี้ก็เป็นของ in เข้านะฮะคือสัญญาณเอาสัญญาณจากโทรศัพท์ สามจุดห้า ก็เอาจาก สามจุดห้า โทรศัพท์เข้ามาแล้วก็เสียบ หกจุดห้า มิล หกจุดสามห้า มิลตรงนี้เสียบเข้าเป็นสัญญาณเสียง หมุนเล่นไปหลุดรวมครับ นี่ครับผม นี่ จาก โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์โทรศัพท์ สัญญาณเข้านั่นแหละครับผมนี่หนึ่งสองสามสี่ชุดฝั่งนี้ครับผม ไม่ต้องสงสัยเลยครับผมตัวนี้มันจะเขียนคำว่า input สัญญาณเสียงเข้าแน่นอนครับผมนี่นี่ เพื่อนๆจะสังเกต หกจุดสามห้า มิล ฝั่งซ้ายครับผม เราเข้าไปหลังแท่นแล้วฝั่งซ้าย ถ้าเราอยู่หน้าแท่นมันจะอยู่ฝั่งขวา ฝั่งนี้แล้วก็ in เข้า เอาออกหนึ่ง สอง สามชุดเหมือนกันครับผมนี่ ฝั่งนี้เป็นเสียงกลางแหลมยังไงก็ มันจะ drop เสียงต่ำเอาไว้แน่นอนนะผมเป็นเพื่อนครับผมนะก็จะมา mid นิดนึงติด mid mid ในในเสียงกลางนิดนึงนะ ส่วน sub sub ก็มีสอง เนี่ยครับผมหนึ่ง สอง สองชุดนะครับผมนี่ เพื่อนๆมี แบบ เอ วี อาร์ ซี เอ อะไรที่เราเรียกกันนี่ครับผมนี่ sub out นี่ครับผมสองชุดสองชุดนี้ ก็จะควบคุมโดย preamp ชุดนี้นะฮะนี่ นี่นะ หนึ่งนี่ครับผม ดำแดงนี่แหละครับผมดำแดงหรือขาวแดงเลยนะฮะเพื่อนๆครับผมหรือขาวแดงหรือดำแดงเนี่ยที่เราเรียกกันนะฮะแจ็คดำแดงหรือแจ็คขาวแดงที่เราเรียกกันนะนี่ตัวนี้ กับ หกจุดสามห้า มิล ตัวควบคุมก็จะคือตัวนี้ครับผมนี่พวกนี้ นี่ volume ปรับความดัง นะปรับความดังของ sub ชุดนี้ volume นี้ก็จะเป็นสเตอริโอครับผมนะ สเตอริโอ volume หกขานั่นแหละ ก็ควบคุมพวกนี้ นะควบคุมเนี่ยซ้ายขวา แล้วก็ตัวนี้ก็ปรับความถี่ครับผมซ้ายขวานี่เพื่อนๆต้องการดังหรือไม่ดังตัวนี้ เอ๊ะผมซื้อมาไม่ดังเลย sub ไม่ดังออกแต่เสียงกลางเนี่ยเพื่อนๆไม่ได้ปรับ นะ ทำยังไงเปิดสุดแล้วก็ฟังครับผมสุดก่อนครับผมเปิดสุดก่อน เปิดสุดเลยจำเลย นะความถี่ครับผม ไอความดังก็เอาไว้สัก นี่แหละฮะนี่ สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกานี่แหละฮะดูก่อนบริบทของเสียงก่อน แล้วก็เปิดฟังครับผม แล้วก็หมุนพอเราฟังเราเปิดแล้วครับผมแล้วก็หมุนย้อนกลับดู เอ๊ะต้องการสุด ดังสุดแบบนี้ชอบแบบนี้ก็สุดเลย แต่สำหรับผมนี่สุดครับผมปรับสุดเลยครับผมนะสำหรับ พี เอ็ม รุ่นที่ผมจำหน่ายนะครับผมสุดเลยไม่เป็นไรครับผมนะแต่ต้องการ ให้มีคนร้องด้วยแล้วก็ย้อนกลับครับผมเอ๊ะผมต้องการแบบเปิด ไม่ต้องมีซับได้เหมือนกันครับผมเปิดไม่ต้องเปิดครับผมหมุนหมุนกลับคืนหมุน นี่ อย่างนี้มันก็จะเป็น เสียงกลาง มีเสียงคนร้องออกด้วย นะ ถ้าเราเปิดสุด ออกมาเรื่อยๆครับผมความถี่มันจะต่ำลงนะเปิดมาเงี้ยความถี่ก็จะต่ำมาบุ้ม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 อย่างเดียวครับผมเสียงคนร้องก็จะหายนะเพื่อนๆครับผมนี่ ดีแน่นอนครับผมเสียงดีแน่นอนถึงแนะนำนะฮะเพื่อนๆครับผมก็ราคาก็ไม่แพงแต่น้ำเสียงโอ้ ไม่น้อยหน้าราคาแบบ สามสี่ พันแน่นอนนะฮะเพื่อนๆครับผม นะฮะผมเปรียบเทียบดูแล้วนะฮะผมใช้กราฟจากแอปปรับดูแล้วครับผมระหว่าง cross สองทาง cross สองทางยังสู้ตัวนี้ไม่ได้ครับผมความละเอียดของ เสียงครับผม ทำไมถึงพูดอย่างนั้น มันมี low ธรรมดาครับผมนี่มันไม่ได้มันเหมือนกันหมดครับผม low ครับผม <laughs> ทุกรุ่นทุกค่ายทุกยี่ห้อครับผมอ่า sub เอาแหละครับผมเห็นไหมครับ cross ไม่มี sub ครับผมใน volume เนี่ย pre มันมีโอกาสอย่างเงี้ยมันจะเพิ่มน้ำหนักของเสียงบางเสียงบางความถี่ที่ ย่านของ sub มันไม่มีครับผมมัน low ไม่มีนี่ครับผม sub มามาเพิ่มครับผมเนี่ยพระเอก ต่อมาครับผม mid low นี่แหละครับผมไอ้ตัวนี้ครับผมเพิ่มน้ำนิติเสียงของเสียงกลางครับผมเพื่อนๆครับผมติด mid ด้วย อ่าไม่แห้งเกินไปนะฮะปกติมันก็มีอย่างเงี้ยผมกลางแหลม mid high low mid high ธรรมดาครับผมนะฮะถึงเขานิยมเล่น pre มาแจมครับผมเพื่อนๆครับผมมาปรับความถี่บางย่าน อ่า <laughs> บางย่านที่ cross มันไม่มีนะเพื่อนๆครับผม นะที่ cross มันไม่มี อ่าที่มันไม่มีนะบางบางตัวไม่มีจริงๆครับผมมีแต่ low mid high นะปรับเอาเอง low mid high ชอบแบบไหนถ้าเขาเอ่อทำมาดีมันก็จะแพงขึ้นเหมือนกับ cross ดิจิตอล cross ดิจิตอลเราปรับไม่เป็นปรับไม่ได้เราไม่จ้างเขามาจูนมาปรับ มันก็มีค่าเหมือนเดิมครับผมนะ ค่าเหมือนเดิมอาจจะเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์เล่นไม่เป็น นะเล่นไม่เป็นเล่นไม่ได้อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆครับผมนะเดี๋ยว ลองมา ฟังน้ำเสียงดูนะครับผมเพื่อนๆครับผมนะฮะปรับแบบ full range ให้เพื่อนๆได้ฟังครับผมนะฮะอาจจะ ไม่ได้ ตอนนี้ผมจะเล่นแบบเสียบ ยู เอส บี นะเล่นแบบเสียบ ยู เอส บี นะ นี่ ยู เอส บี ก็เสียบไว้เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆครับผม ยู เอส บี นะ เปิดสวิตช์ด้วย เล่นแบบ ยู เอส บี นะครับผมนะน้ำเสียงแบบ วันนี้จะ ไม่เปิด sub ให้เพื่อนๆได้ฟังครับผมลองเปิดแต่ลองเปิดแต่เสียงกลางอย่างเดียวครับผมนะผมจะเปิดแค่เสียงกลางอย่างเดียวนะ เสียงกลางอย่างเดียวนะฮะ นะเสียงกลางอย่างเดียวแต่ volume นี่ผมปรับไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเพื่อนๆครับผมนะปรับไว้เรียบร้อยแล้วที่ผมได้ทดสอบเสียงให้เพื่อนๆได้ฟัง ผมก็ปรับไว้อย่างนี้นะแค่เพลงไหนมันไม่ดังแล้วก็เพิ่ม low sub แค่ครับผมนะ low ขึ้นมา ลองดูครับผมนะ สไตล์สไตล์แห่ อันนี้ลองปิดปิด sub ดูครับที่ผมเปิดปิด sub ลองเปิด sub ดูนะฮะเพื่อนๆครับผมนี่ low sub
มาเด้อแม่เด้อพ่อเด้อมามวนน้ำกัน
ส่วนมากก็จะประมาณนี้นะครับผมเสียงกลางครับผมมันต้องมี mid มี mid ออกมาด้วยนะเพื่อนๆครับผมถึงจะเพาะนะ อันนี้ไม่ได้เปิด sub นะครับผมนะฮะแหลมยังไม่ได้เปิดเลยนะ <laughs> เปิดแค่เสียงกลางให้เพื่อนๆได้ฟังนะเพื่อนๆครับผมนะฮะเพื่อนๆครับผม ผมต่อแบบ สองเส้นนี่แหละครับผมเพื่อนๆครับผมนะ นี่ นะสองเส้นนี้นะครับผมแต่ ผมเล่นสองแท่น แท่นหนึ่ง sub ครับผมต่อหนึ่งเส้น แต่ผมกดแบบ parallel นะกด parallel นะครับผมเนี่ยกดปุ่ม parallel ด้านหลัง กดเข้าไปถ้าเป็นแบบโยกขึ้น เขาจะบอกอยู่ครับผม stereo อ่า parallel แล้วก็ bridge อ่าแล้วก็กดแค่ เข้า parallel ครับผมแต่ส่วนมากที่แอมประกอบก็จะเป็นแค่ปุ่มกดครับผม กดเข้าอย่างนี้ผมก็จะเสียบ power หนึ่งแท่น อีกฝั่งหนึ่งเสียงกลางผมก็เข้า power หนึ่งแท่น เสียงกลางผมแยก ส่วนมากผมเสียงกลางผมนี่ฮะ อ่า power เสียงกลางกด parallel แล้ว ฝั่ง ฝั่งซ้ายผมจะให้เล่นเสียงออกให้หมุน volume ขึ้นเสียง กลาง ฝั่งขวาผมหมุน volume ขึ้นก็จะเป็นเสียงแหลมนะเพื่อนๆยังไม่ต้องงงครับผมนะเล่นแบบสองแถว <laughs> สองสองแท่น แต่ แท่นเสียงกลาง แยกกันครับผม มาเหมือนกัน แต่แค่แยกสาย นะ แยกสายเข้าไปเสียงแหลมต่างหาก เราไม่ต้องต่อรวมกันเสียงกลางต่างหากแบบ สี่โอห์มนะเพื่อนๆครับผม ลองลองลองผมจะเปิดเสียงเสียงแหลมให้เพื่อนๆฟังดู เนี่ยเป็นเป็นครับผม ลองเปิดเสียงกลาง เอาเราลองเปิด sub เพื่อนๆอาจไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมเปิด sub ครับผมหมุน volume อยู่ข้างล่างครับผมเพื่อนๆ เอาอยู่แน่นอนนะเพื่อนๆครับผมเอาอยู่แน่นอนนะ มันราคาเบาๆครับผม หนึ่งพันสามสิบ บาท ราคานี้ยังมีโค้ดส่วนลดอีกนะครับผม สายทานซาวด์ TikTok เลยครับผม จะได้สเปคดีแน่นอนเสียงดีแน่นอนครับผมนะเดี๋ยวลองเปิดเสียงกลางเฉพาะเสียงกลางอย่างเดียวนะ เอาเราลองเสียงเสียงแหลมมาด้วยแล้วเสียงกลางมาด้วยแล้วผมจะเปิด sub พร้อมกันเลยครับผมนะ บอกเลยครับผมนะฮะเสียงดีแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผมเสียงดีแน่นอนครับผมราคาเบาๆ หนึ่งพันสามสิบ บาทครับผมถึงแนะนำนะทำคลิปแนะนำเพื่อนๆเพราะ ทำเสียงมันดีครับผมเพื่อนๆครับผมเปรียบเทียบกับ คอร์ด สองทางผมกล้าวัดเลยครับผม <laughs> เอากราฟมาวัดได้เลยครับผมนะความหนึบ ต่างกันแน่นอนครับผมบางความถี่ตัวนี้มันคัดได้ครับผมนะ อ่า mid ได้ครับผมนะ เพิ่ม mid mid low ได้ครับผมนะ mid high low mid high ธรรมดาครับผม อยู่ที่ไหนก็ค่ายไหนก็ได้เหมือนกันแต่มันมี sub กับ mid low นี่แหละครับผมถึงแนะนำนะครับผมเพื่อนๆครับผม มายังสามารถที่จะเล่นไม้ได้อีกครับผมเพื่อนๆที่ไม่ต้องการยกไปเยอะครับผมนะ power หนึ่งแท่นกับ หนาว พี เอ็ม ก็เล่นง่ายๆครับผมแบบ คิว คิว หรือมีมิกเซอร์ก็เอามาแจมกับ พี เอ็ม นี้ได้ครับผมเพื่อนๆครับผมประมาณนี้นะครับผมนะฮะเพื่อนๆครับผมนะฮะก็มาแนะนำกันครับผมนะฮะ เผื่อต้องการแบบสินค้าราคาไม่แพงแต่น้ำเสียง ทำให้เพื่อนๆมีความสุขได้อะไรประมาณนี้ครับผมเพื่อนๆครับผมก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับผมนะฮะถ้าชื่นชอบกดติดตามครับผมอย่าลืมครับผมเพื่อนๆครับผม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆครับผมนะฮะ สายทานซาวด์ครับผมเพื่อนๆครับถ้าชื่นชอบการประกอบก็เข้าไปดูได้นะครับผมด้านใน ก็มีแนวทางในการประกอบ power amp แนะนำให้เพื่อนๆได้ ประกอบหรือทำกันอยู่ครับผมเพื่อนๆครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนๆครับผม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผม